อะไรนะ นี่เขาแจกอีเวนต์ฮาโลวีน key กันเหรอ <laughs> สุดยอดไปเลยอ่ะ โห เป็นการแจกที่แบบบึ้มบั้มเอ็กจัดนะ ดู งั้นผมจะเปิดทั้งหมด 5 ตัวด้วยกัน ในเมื่อไม่มีกฎไหนที่จะต้องเอา 5 ตัวมารับด้วยนี่หว่า เพราะฉะนั้นก็รับได้แหละนะครับ เอาตัวไก่มารับด้วย ผมจะเปิดไปทั้งหมด 25 กล่อง 25 กุญแจนะครับผม มาดูกันว่าจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ ปั๊บ 1 วัน ปั๊บ 1 วัน ปั๊บ โอ้โห ปั๊บ 1 วัน อะไรวะเนี่ย ปั๊บ โอ้โห ตัวนี้เจ๊งครับ ไปดูตัวอื่น อ่ะ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะ มา ไม่พร่ำทำเพลงละ ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ บวกเลยแล้วกัน ปั๊บ 7 วัน ปั๊บ โอ้โห ผี ปั๊บ โอ้โห นึกว่าถาวร ปั๊บ โอ้โห ไม่ได้ถาวรกับเขา ปั๊บ ไม่ได้อะไรเลยอะตัวนี้อะ ดูอีกตัว เปิดกันเลยดีกว่า ปั๊บ โอ้โห ผี ไอ้เหี้ย ปั๊บ โอ้โห ซอมบี้ เฮ้ย ถาวรเว้ย เอ้ย ได้ถาวรอันหนึ่ง เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย status ดีจัด ดีจัดจัดเลย ว้าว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  ปั๊บ โอ้โห ไม่เป็นไร ปั๊บ โอ้โห ไม่เป็นไร เราได้ถาวรแล้ว ไปดูอันต่อไป มา จัดไป ปั๊บ เฮ้ย ถาวรมาอีกหนึ่ง เฮ้ย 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 เอาว่ะ status เป็น โอ้โห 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 เวอร์จัด ปั๊บ ไม่เป็นไร โอ้ นึกว่าถาวร ปั๊บ โอ้ นึกว่าถาวร ปั๊บ ไม่เป็นไรเลย ถาวรมาแล้วนี่ เวอร์จัด อุ้ย เราได้ถาวรเยอะนะวันนี้น่ะ มา ไม่ปิด ไม่รีรอแล้ว ไม่รีรอชักช้าแล้ว มาเปิดเลย สุดท้ายแล้วนะครับผม ไป โอ้ นึกว่าถาวร ไป โอ้ นึกว่าถาวร ขอถาวรอีกอันหนึ่งได้ไหมอะถาวรอีกอันหนึ่งได้ไหมอะถาวรได้ไหมอะเฮ้ย โอ้โห นึกว่าถาวรโถ่ ไม่เป็นไร ถือว่าคุ้มแล้ววันเนี้ย คุ้มจัดๆเลย นี่คือผลประกอบการของเรา ไม่เจ๊งนะ ผมได้ถาวรมา2อันนะครับ เปิดไปทั้งหมด 25 กล่องด้วยกันนะครับ โอ้โห สปีดอย่างเยอะ อย่างเยอะ โอ้โห ดีของดีเลยเนี่ย ของดีนะครับเนี่ย ใส่แทนวันแม่ได้เลยนะครับเนี่ย ของดีนะครับผม รีบเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ กล่องฮาโลวีนแจกฟรีนะครับผม อีเวนต์ฮาโลวีนแจกฟรีเฉพาะวันนี้เท่านั้น วันอื่นไม่รู้มีหรือเปล่า ลองไปเช็คดูแล้วกัน ที่หน้าเว็บไซต์ของ Zone4 แล้วกันนะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับผมไม่เจ๊งนะวันนี้ได้ของถาวรมา2ชิ้นในทีเดียว ไป บ๊ายบาย